สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันที่ ยี่สิบสอง เดือนห้า ปีหกห้า นะครับ ผมจะมาอัปเดตกราฟของ Luna และก็เหรียญ คริปโตเคอเรนซีหรือ Bitcoin นะครับ เพื่ออามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ผมในแบบตัวตนของผมนะครับคลิปนี้ทำขึ้นมานะครับ ไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนในการลงทุนหรือว่าให้คุณซื้อขายราคาไหนนะครับ ทุกคนต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ ข้อผมทำมาประมาณเกือบตั้งวิ่งและตั้งคริปโตประมาณ สามพัน กว่าคลิปแล้วนะครับผม แล้วแต่ละวันนะครับผมทำอยู่ประมาณนะครับ สิบถึงยี่สิบ คลิปนะครับ ซึ่งแต่วันครับมันขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ อาจจะทำตอนเช้าว่ามันลงแน่นอน แต่พอตอนเที่ยงมันขึ้นไปนะครับ แต่พอกลางคืนมันลงเนี่ย แบบนี้ก็มีนะครับ ผมเป็นเพียงแค่คาดเดานะครับ ผมอยากให้เคสนี้เป็นกรณีศึกษานะครับผมนะครับ แบบนี้ผมไม่ค่อยโอเคนะ เวลาผมตั้งใจทำอะไรแล้วมีความคอมเมนต์ที่แบบเนี้ย สุดท้ายก็ไม่ขึ้นไม่น่าขายเลยและไม่น่าเชื่อถือนะครับ สิ่งแรกผมหนึ่งผมไม่เคยให้ใครซื้อขายตรงไหนนะครับ เป็นการสมมติราคาขึ้นมาเท่านั้น สอง การเชื่อถือไม่ได้เชื่อถือนั้นเป็นคุณตัดสินใจเองนะครับนะแล้วผมบอกแล้วว่าผมทำเป็นวันละ สามพันคลิปในแต่ละวันนะครับ ยี่สิบคลิปใช้เวลา อ่า ใช้ใช้เวลาผมว่าผมใช้อะไรคิด กราฟมันขึ้นลงนะครับ ตลอดเวลาแล้วใช้อะไร แล้วใครใช้ให้คิดเองเออเองนะครับ ตอนถูกทางเงียบนะครับแล้วมาโทษคนอื่น จะเทรดสั้นคงเทรดสั้นยาวคงตัดสินใจเองแล้วมาโทษคนอื่นนะครับ แบบนี้ไม่รักเลย เดี๋ยวผมจะบล็อกให้เลยนะครับ ไม่ต้องมามามาตกใจนะครับ เพราะว่าผมไม่ชอบนะครับไออะไรที่มาแบบคอมเมนต์ที่แบบโอเคคอมเมนต์ดีคอมเมนต์ชมมันโอเคก็ชอบ แต่ถ้าเกิดคอมเมนต์แบบไม่ไม่โดนใจผมหรือหรือมามาแบบมาบ้าๆหรือแบบตามแบบขาดทุนเองแล้วแล้วมาโทษคนอื่น หรือไม่ก็บางครั้งไปแอบดูแล้วไปซื้อเองกำไรรู้สึกดีมากๆเลยนะครับสมมติสมมติทำคลิปถูกมาเก้าครั้งอ่ามีเงินหนึ่งหนึ่งหมื่นเล่นไปหนึ่งแสนอ่าพอครั้งที่สิบโอ้ผมผมทายถูกมาเข้าครั้งแล้วครั้งที่สิบต้องถูกแน่สุดท้าย all in หมดหน้าตักเลยอุตส่าห์เล่นมาหนึ่งเดือนพอครั้งสุดท้ายแพ้หมดไม่เหลือสักบาททีนี้มาโทษเราเนี่ยแบบนี้ไม่ได้นะครับไม่ไม่ไม่โอเค ผมไม่โอเคนะครับ ผมไม่โอเค แบบนี้ผมไม่ชอบนะครับ คนตายกับลูน่าก็มีนะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับเขาก็ไม่ได้ไปโทษใครเลยนะครับ ก็ไม่ทันได้โทษนะครับผมนะก็โอเคนะครับ ก็ฝากไว้คิดด้วยนะครับ เดี๋ยวดูผมได้แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวครับจบ ผมไม่จำเป็นต้องต้องมามาฮ้อหรือมาแบบแบบเอ่อคนกลุ่มนี้นะครับ ผมไม่ชอบนะครับ ผมนะได้ยังไงก็ถ้าดูก็ดูนะครับ ไม่ต้องคุยอะไรนะครับ เดี๋ยวบล็อกคอมเมนต์ให้หมดเลยนะครับ ไม่น่ารักเลยนะครับทำไมฟรีๆแล้วยังยังยังมานี้อีกนะครับ โอเคยังขาดทุนอีกนานนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ขอย้ำนะครับ โอเค ผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin กันก่อนนะครับกราฟของ Bitcoin นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เท่าไหร่นะผมยังมองลงนะครับยังไงขึ้นไปก็มองลงนะครับบิตคอยขึ้นขึ้นลงลงมันไม่เท่าไหร่เมื่อวานมันก็อยู่ในกรอบนี้มันขึ้นมันลงให้ตัดสินใจเองเออเองนะครับเนี่ยผมก็แปลกแปลกมนุษย์นะครับเนี่ยบิตคอยก็ขึ้นลงแค่นี้แต่โอเคถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปห้าพันดอล หนึ่งหมื่นดอลต่อหนึ่ง บี ที ซี โอเคปิดถูกนะครับแต่นี่มันเทรดเคลื่อนไหวอยู่ตาม frame สั้นๆแคบๆอยู่เนี่ยหนึ่งห้าร้อยดอลกลับไปกลับมาเนี่ยบ้าเปล่านะครับผมไม่ก็โอเคเลยปี๊ดหัวใจเลยตื่นมามาเห็นคอมเมนต์แบบนี้นะครับ ฝากด้วยนะฝ่ายคิดนะจะบล็อกหมดนะครับไอ้พวกที่แบบมาแอบดูแล้วแล้วแล้วไม่ได้เรื่องนะครับ แบบนี้ นะครับ มันบั่นทอนชีวิตนะครับผมเอาให้ความสำคัญกับคนที่ดีเราดีกว่านะครับ แบบนี้ก็คือบล็อกไปเลยครับยอมเสียเวลาบล็อกมันนิดนึงนะครับ ไม่ให้เกิดเลยนะครับ แบบนี้ ค่อนข้างปี๊ดนะครับ โอเคครับก็ขอไปด้วยนะครับที่พูดไม่สุภาพนะผมค่อนข้างที่อินมากเลยเรื่องแบบนี้นะครับผมไม่แคร์ใครอยู่แล้วนะครับถ้าเรื่องแบบนี้ครับติดตามใครติดตามก็ไม่ได้ติดตามไม่ได้วอนวอนนะครับไม่ได้เป็นไรครับเพราะว่าคุณติดตามคุณก็ได้กับตัวเองนะครับไม่ใช่ไม่ได้ผมผมได้อะไรทำคลิปวันหนึ่งอ่ะคนดูแค่พันวิวได้วันละกี่บาทนะครับผมไอเรื่อง YouTube เนี่ย ไม่พอที่จะมามาค่ากาแฟหรือเปล่านะครับก็ฝากไว้คิดนะครับ เออแปลกนะผมปี๊ดปี๊ดมากๆเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนี่ผมพยายามที trend line ให้เพื่อนๆได้มองเห็นนะพยายามทำสีให้ดูพยายามทำผมถามคุณบางช่องที่คุณดูอ่ะคุณเห็นราคาเลยหรือเปล่าผมไม่เห็นอะไรเลยนะครับเพราะใจคมนะครับเราพยายามวาดขีดขีดเขียนเขียนแล้วให้มันดูชัดขึ้นนะครับ โอเคเนี่ยเรามาดูนะครับผมพยายามทำเส้นตึ๊บเส้นหนาให้ดูว่าเออตรงนี้นะเพราะว่าเพราะเราเข้าใจดีเวลาเราดูคนอื่นเขาเนี่ยเราพยายามซูมพยายามเออราคาไหนว่าถ้าเขาไม่พูดเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าราคาไหนก็บอกว่าเอาตรงนี้ไปตรงนู้นตรงนี้นี่เราพยายามพูดเลยว่าตัวเลขแบบ แบบละเอียดแล้วนะครับ โอเคนะครับผมพยายามตีเส้น trend line ไว้ก่อนนะครับนี่คือ time frame ของ เอส หนึ่ง นะครับที่เขาเคลื่อนไหวราคาอยู่นะครับอยู่ในกรอบนี้นะครับเดี๋ยวจะไปดู time frame เอส สี่ ด้วยกันนะครับ เอส สี่ นะครับตอนนี้ ผมว่ามีโอกาสที่จะ ลงได้อีกนะครับน่าจะหลุดแล้วนะครับรอบนี้ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะครับผมผมมองนะมองวันอาทิตย์ด้วยผมว่าวันนี้น่าน่าจะ ไม่ทำ ถ้ามันขึ้นมันต้องขึ้นไปที่สามพันสามพันแล้วนะครับเมื่อวานอ่ะสามหมื่นดอลลาร์แล้ว มีโอกาสโซนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าผมดูองศาของ ขึ้นไปก่อนได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าผมดูองศาของ เอส สี่ นะ sideway นะครับ มีโอกาสนะครับมีโอกาสลงมาแบบนี้ได้นะครับแต่การที่จะลงมาแบบนี้ เอส สี่ เอส สี่ มันใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับในการเคลื่อนไหวมันไม่ได้ลงมาแค่นี้นะครับมันอาจจะลงเป็นแบบนี้เลยก็ได้นะครับ เอส สี่ ในการเคลื่อนไหวนะครับนะครับก็เพื่อนๆลอง ลองลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับลองดูจังหวะดูนะครับจังหวะไหน sell จังหวะไหน short คำว่าลงมันขึ้นลงอ่ะมันธรรมดามันขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลาอยู่แล้วครับนะครับมันมันแล้วแต่นะครับ บางคนแทงลงอยู่นะครับแต่ถ้าถือถึงเนี่ย แทงลงตอนเช้าถ้าปิดทางต้องถือถึงถึงกลางคืนจนวนเวียนกลับมาลงอะครับก็ฝากไว้คิดนะครับ นี่คือ trend line นะครับ ตอนนี้แนวต้านอยู่ที่ประมาณสักล่าสุดแล้วกันนะครับ ตามแนวต้านของ เอส สี่ อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย จากเมื่อก่อนอยู่ที่แถว สามหมื่นห้าร้อย ประมาณโซนนี้นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ผมคิดว่าถ้าขึ้นแรงมากมันมันคงได้ไม่ไกลนะครับ ผมว่านะมีโอกาสที่จะแบบเนี้ย สามหมื่นสองร้อย สี่ร้อย เจ็ดร้อย ก็น่าจะไม่ผ่าน เจ็ดร้อย อีกนะครับ แต่ลงอ่ะมีโอกาสมากกว่านะครับ เดี๋ยวมาดู time frame เล็กๆกันนะครับ time frame เล็กๆกันนะครับ นี่คือ time frame เล็กๆเนี่ย ตอนนี้เนี่ยนี่ที่ผมขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นแบบใน trend line ที่เราตีไว้นะครับเนี่ยแบบเนี้ย นี่ trend line ที่ตีไว้ไปชนกรอบแล้วลงมาไปไม่ถึงกรอบ แล้วก็บีบตัวแคบแล้วก็อาจจะหลีกเส้นเส้นนี้ไปเป็นแบบนี้ ถ้าไม่ได้ก็ต้องวนมาแบบนี้แบบนี้นะครับ แต่โอเคถ้าเกิดการเทรดเนี่ยเราดู time frame ใหญ่นะ ดู time frame เอส หนึ่ง ดีกว่า เอส สี่ คุณเข้า time frame ไหนพยายามออก time frame นั้นนะครับหมายความว่าถ้า time frame ไหนพยายามออก time frame นั้น ถ้าเกิดคุณเล่น เอ็ม สิบห้า นาทีนะครับ ตอนนี้จะไม่ซื้อนะครับ เอ็ม สิบห้า นาทีเราจะเล่นตอนที่ Sto มันต่ำแล้วรออีกประมาณครึ่งชั่วโมงอ่าสิบห้านาทีเคลื่อนไหวสองครั้งสามครั้งแล้วก็กราฟมันขึ้นไปสักพักเดี๋ยวมันก็สูงอีกแล้วก็แทงลงอีกนะครับเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่แบบนี้แค่นี้พอไม่ใช่ว่า ตอนนี้ เอส สี่ มันลงอยู่นะแทง M เอ็ม สิบห้า นาทีถูกนะครับโอ้โหทั้งวันไม่ขายนะครับสุดท้ายพอมันจบบ่ายสามโมงสุดท้ายมันทุบลงมาลึกลึกกว่าราคาที่เราแทง เอ็ม สิบห้า เนี่ยครับนี่คือนี่คือความหมายนะครับ โอเคเนี่ยกรอบนี้ครับขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับเพื่อนๆนะไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าสองเก้าห้าร้อยเนี่ยสองเก้าสี่ร้อยนี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูของ Time Frame เอ็ม สิบห้า นะครับขึ้นได้อยู่นะครับ เอ็ม ห้า ขึ้นได้อยู่นะครับ เอ็ม สามสิบ เอ็ม สามสิบ นี่ก็ถือว่าขึ้นมาสูงเยอะมากแล้วนะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้ครับขึ้นขึ้นลงลงอยู่โซนนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะพรวดลงมาข้างล่างได้เมื่อมาบรรจบกับ เอส สี่ ตอนตอนประมาณบ่ายสามนะครับบ่ายสามก็มีโอกาสเพราะว่าตอนนี้ เอส หนึ่ง เนี่ย เอส หนึ่ง เนี่ยมันมันน่าจะขึ้นอยู่นะครับเดี๋ยวนะครับ โอเค เอช หนึ่ง เนี่ยเส้น stochastic เนี่ยมันมันมันขึ้นอยู่นะครับอ่าเส้น Sto นะ เส้น stochastic มันขึ้นอยู่นะครับอ่าดังนั้นแล้วการขึ้นตรงนี้แล้วแต่ว่ามันจะขึ้นแรงหรือเปล่าหรือว่าจะไปชนแก้แถวแถวโซน สองหมื่นเก้าพันหกร้อย หรือไปชนที่ สามหมื่นห้า สามหมื่นสี่ร้อย สุดท้ายแล้ว Sto มันก็ต้องขึ้นมาสูงแบบนี้สูงแบบนี้สุดท้ายมันต้อง Sto มันต้องลงมาแบบนี้ต่อนะครับแล้วไปส่งผลไปยัง time frame เอส สี่ นะครับเมื่อส่งผลไปตาม เอส สี่ ก็พรวดเดียวเลยตูมเดียวเลยนะครับจะเป็นแท่งแบบนี้ครับเนี่ยจะเป็นแท่งแบบนี้ครับ นี่แบบนี้ครับก็มีโอกาสนะครับ แต่ถ้าขึ้นแรงแบบนี้ผมคิดว่ามันมีโอกาสน้อยมากเลยสำหรับวันนี้ในมุมมองของตัวเนี่ยแต่สี่ตามาต้าแบบนี้ก็คือนะ เอามาสองหมื่นแปด นะครับนี่คือนี่คือนี่คือเป็นการเดาล้วนๆเลยนะครับผมนะก็เอาไปตัดสินใจเองเออเองกันได้ครับแต่มาบอกมามาว่ามาด่าคนอื่นนี่ไม่โอเคนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเส้นนี้ออกก่อนนะ มือใหม่มือเก่าน่าจะเป็นมือใหม่มากกว่านะครับ มือเก่าก็ขาดทุนมาทั้งชีวิตเขายังยังอยู่ได้เลยเขายังนี้เลย แล้วนี้มามาบ่นนะครับถ้าอย่างนั้นรู้งี้ตัดสินใจแบบนี้ตลอดชีวิตอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าซื้อขายยังอีกหลายปีนะครับ ถ้าแบบตัดสินใจอยู่แบบนี้นะครับ ก็ไม่น่าขายเลยอะไรเนี้ย ถ้าใช้คำพูดแบบนี้ ผมว่าน่าจะอีกอีกสักนานอีกสักพักอ่ะ กว่ากว่าที่จะ รู้งี้ตลอดนะครับ สามศูนย์สี่ร้อยนะครับ สามศูนย์สี่ร้อย เนี่ยครับ มีโอกาสนะครับ ตามเป็น เอส หนึ่ง นะครับ แต่ เอส สี่ นะผมไม่ไว้ใจเลยนะครับ แต่มันมีอีกกรณีหนึ่งนะครับ ผมที่มันไปได้ก็คือ ไอ ได เนี่ย ถ้าเกิด ไอ ได สูงมันต้องลงบ้าง ไอ ได ต่ำมันต้องขึ้น แต่ตอนนี้ ไอ ได มันอยู่กลางๆเนี่ย นั่นหมายความว่ากราฟมีโอกาสที่จะ อ่า ตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนเนี่ย ส่วนนี้ เพราะว่า เอส หนึ่ง มันต่ำอยู่นะครับ เอส หนึ่ง มันสูงสูงมาเยอะนะ ตามเต็มนี้ คือผมชี้ลูกชี้ตรงนี้ไปนะครับ มีโอกาสนะครับ แนวต้านแข็งก็อยู่ประมาณสัก สามหมื่นสี่ร้อย นะครับ ชอบดึงหางไปแถวๆ สามหมื่น หกร้อย เจ็ดร้อย นะครับ ส่วนตาม frame day เป็นยังไงบ้าง day โอเค นี่ day เป็นแบบนี้นะครับ day ก็อยู่ต่ำมากๆแล้วนะครับ พยายามกดนอนพื้นอยู่นะครับ นอนอยู่นะครับ เพื่อหาองศาที่จะขึ้นแรงๆ ห้าหมื่น อ่ะ หนึ่ง ห้าพันดอลลาร์ สองพันดอลลาร์ต่อหนึ่ง บี ที ซี นะครับ แต่ระมัดระวังไว้เช่นกันนะครับ เนี่ย เดือนนี้น่าจะเป็นคืนกินขาขึ้นแล้วนะครับ แท่งนี้สีเขียว day นี้นะครับ ก็ลุ้นกันนะครับ หวังว่า day นี้มีโอกาสที่จะ peak ขึ้นสูงสุดก็ประมาณสัก สามหมื่นหนึ่งพัน ก็ได้นะครับเพื่อนๆนะ โอเค คลิปนี้ก็อาจจะมึนๆงงๆหน่อยนะ เพิ่งตื่นนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้นอนสักเท่าไหร่ด้วยนะครับ อ่า นะครับ นี่มีโอกาสนะครับ โซนนี้ ส่วนมากจะมองเป็น short มากกว่านะครับ ถ้าเราคิดว่าครับเดือนมันยังลงไม่สุดนะครับ ผมเองก็คิดว่ายังลงไม่สุดนะครับ แต่มันก็ไม่จำเป็นต้อง ต้อง ต้องสุดด้วยพวก อ่า เครื่องไม้เครื่องมือนะ อ่า มันอาจจะค่อยๆลงก็ได้ แต่กราฟเนี่ยแท่งเทียนเนี่ยมันอาจจะยกตัวสูงขึ้นก็ได้ แล้วแต่ว่าคุณจะยึดติดแบบไหนนะครับ เทรด forex หรือเทรดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ควรเทรดยาวนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณลงทุนเนี่ยถือระยะยาวได้นะครับ เช่นคนดอยเนี่ยอาจจะโชคดีก็ได้ เพราะวันหนึ่งอ่ะคุณถือผ่านคำว่าดอยแล้วคุณก็จะกำไร แต่ปัญหาคือถือไปถึงแล้วก็เต้าทุนเดิมก็ขายทิ้งสุดท้ายรอย่อมันไม่ย่อนะครับ แล้วก็ไปซื้อใหม่อีกก็ดอยอีกนะครับ โอเคครับเนี่ยเขาพยายามที่จะเทสมาแต่แถวแถวแนวนี้เลยนะครับ ห้าร้อยหกร้อยนี่แหละครับ งั้นในกรอบเดี๋ยวผมตีกรอบให้นะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ สีชมพูแล้วกันนะครับผม เอส หนึ่ง นะครับ เอส หนึ่ง มีโอกาสตรงนี้นะครับนั่นหมายความว่า อาจจะมีแรงขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ครับ ผมก็รอนะครับผมคิดว่าผมจะรอจอดแถวๆโซนนี้นะครับ สามหมื่น สามหมื่นหนึ่งพันเนี่ยกรณีที่โหดร้ายสุดนะ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเนี่ย แต่ตอนนี้สิ่งที่มันที่เราเห็นเนี่ยการเคลื่อนที่ของราคาอยู่โซนนี้นะครับ โซนนี้ มีโอกาสหลุดขึ้นไปได้นะครับ แต่ยังไง เอส สี่ ผมมองว่ายัง ยังยังไปได้ไม่ไกลนะครับยังไงก็ต้องวนเวียนกลับมานะครับแต่ยกฐานสูงนะตอนก่อนหน้านี้คือเขาทำ ทำเนี่ยเขาจะเล่นอยู่ข้างบนนะครับสุดท้ายเล่นข้างล่างเล่นตรงกลางแต่เราจะคิดว่าไปเล่นตรงข้างบนหรือจะเล่นข้างล่างอันนี้เราต้องคิดต่อนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เส้นโตอยู่ล่างแบบนี้ของของ เอส สี่ นะครับ ผมว่าก็มีโอกาสที่จะบินไปแถว สามหมื่นหนึ่งพัน สองพัน ได้เลยนะครับแต่ตอนนี้ น่าจะไกลสุดก็น่าจะประมาณสักโซน แต่โซนนี้นะครับเพื่อนๆนะ สามหมื่นหกร้อย เจ็ดร้อยเนี่ยแหละครับ นะครับเนี่ยพยายามไต่อยู่นะครับไต่อยู่อยู่อยู่โซนนี้ แท่งเทียนพยายามขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับ โอเคครับนี่คือกราฟของ อ่า บี ที ซี นะครับเดี๋ยวผมจะมาดูกราฟของตัวของ Luna ให้นะครับ Luna นี้คือในกระดานของ ของกลับนะครับอยู่ที่ศูนย์ สองตัวแล้วก็สี่สองนะครับ Luna นะครับ Luna เป็นยังไงบ้าง โอเคครับนี่คือกราฟของ Time Frame เอ็ม สามสิบ นาทีนะครับ อ่าผมพยายามบีบกราฟให้นะครับผม นะครับก็ อาจจะได้เห็นแบบกราฟขึ้นแบบนี้บ้างก็ได้นะครับสำหรับ Luna นะครับผมนะตอนนี้มันอยู่ที่เมื่อวานคิดว่าจะหลุดไหมไม่หลุดนะไม่หลุดหนึ่งหมื่นนะครับผมนะ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องรอให้มันหลุดหรือว่าจังหวะเราก็เข้าซื้อได้นะครับไม่จำเป็นว่าเออคลิปไปบอกว่าจะลงถึง ห้าพัน นะบ้าบอถัดใจขายทิ้งนะมันคุณคิดเองเออเองอะผมแค่คาดเดาของผมนะครับ อืมโอเคนะครับตอนนี้ศูนย์ สองตัวห้าเจ็ด ล่าสุด อยู่ที่ศูนย์เท่าไหร่นะครับ เราต้องหาความเป็นน่าจะเป็นนะครับ ด่านไหนที่จะเป็นไปได้เพื่อนๆดูโซนนี้นะครับ ลองคิดดูนะครับถ้าเกิดว่าเราเราซื้ออยู่นะครับสมมติเราซื้อที่ราคาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับอ่าสมมติว่าเราซื้อด้วยเงิน หนึ่งพัน บาทหรือว่าหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งล้านแล้วแต่คุณนะ หนึ่งพัน ถ้าเรามาหารเราต้องเอามาหารกับตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สอง นะครับเราก็จะได้เป็นหน่วยนะครับได้เป็นหน่วยเหรียญหรือคุณจะเรียกเป็นถ้าเป็นหุ้นก็เรียกเป็นหน่วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคริปโตน่าจะเรียกเป็นเหรียญแต่ถ้าเกิดของผมภาษาผมนะครับหนึ่งดอลลาร์ หนึ่งดอลลาร์ หรือว่าหนึ่งเหรียญเนี่ยเขาจะใช้คำว่า สามสิบสี่จุดห้าจุดหก แล้วแต่ตอนนี้เมื่อก่อนนะหน้านี้ปีก่อนเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับตอนนี้ค่าเงินบาทอ่อนบาทอ่อนบาทแข็งนะครับก็ไปดู ศึกษากันเองว่าจะขึ้นแบบนี้บาทอ่อนหรือบาทแข็งหรือมีประโยชน์อะไรนะครับถ้าเกิดว่าเราไปแลกนอก หนึ่งพัน บาทเราได้ยี่สิบแปด ดอลหรือเปล่าหรือก่อนหน้านี้ หนึ่งพัน บาทได้สามสิบ ดอลนะครับแต่ล่าสุดเนี่ย หนึ่งพัน บาทได้ยี่สิบแปด แต่ถ้าเกิดว่าคุณคุณถอนมาหนึ่งดอลเนี่ยคุณเข้าไทยเนี่ยจะได้สามสิบห้าบาทหรือสามสิบสี่บาทจากเมื่อก่อนได้แค่สามสิบสองอะไรแบบนี้ครับเราลองดูนะครับลองลองศึกษาเพิ่ม อ่าโอเคทีนี้ถ้าเกิดเราได้ปั๊บเนี่ยเราก็จะไปคูณถ้าเกิดเราจะไปขายนะบางคนบอกว่า มันต้องไปหนึ่งดอลอะไรแบบนี้ไม่จะไม่รู้เรื่องนะครับหนึ่งดอลมันเท่ากับสามสิบสี่บาทบ้าบอตอนนี้มันอยู่ที่ศูนย์ศูนย์นี้จะไปสามสิบสี่บาทเนี่ยมันมันยากหน่อยนะครับแต่โอเคถ้าหนึ่งบาทเนี่ยก็ยากยากแล้วแต่ทำไมสิบตังค์อย่างเงี้ยเราก็ใช้เงินเพิ่มเข้าไปหน่อยดีไม่ใช่ว่าลดแค่หนึ่งร้อยแล้วมาบอกว่าชีวิตมันจะเปลี่ยนมันเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับไม่ได้ดูถูกแต่อาจจะใช้เวลานานนะครับอ่าเราก็เพิ่มไปสักหน่อยดีไม่จำเป็นต้องไปไปหนึ่งดอลต้องสามสี่ดอลต้องแล้วไปตึงกับมันทำไมนี่คิดเองในอากาศนะครับก็แค่ก็แค่ไปหนึ่งบาทหรือว่าสิบตังค์อ่าหนึ่งบาทหนึ่งบาท มีหนึ่งล้านหน่วยอ่าเข้าไป เข้าไปเข้าไปหนึ่งบาทมีหนึ่งล้านหน่วยเข้าไปหนึ่งบาทเข้าไปหนึ่งล้านนะครับอืมแต่เราทำไมเราเก็บไว้ได้ร้อยล้านก็ได้อ่าไปหนึ่งบาทไปหนึ่งสตางค์ไปสิบสตางค์มันก็ได้มากกว่าล้านแล้วนะครับนี่คือนี่คือแนวคิดนะครับดังนั้นแล้วเราเอาหนึ่งพันถ้าเราซื้อตรงนี้เราจะได้หน่วยเท่านั้นแล้วก็เราไปคูณกับราคาที่เราจะขายแบบนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยมันจะตีเป็นเงินไทยได้เลยนะครับนี่คืออ่าวิธีคิดนะครับ ก็หลายคนน่าจะซื้อเป็นนะครับแต่แค่ลอยๆว่าหนึ่งดอลลาร์ story หนึ่งดอลลาร์มันมีเยอะมากนะครับผมเหรียญหนึ่งสตางค์ก็หนึ่งดอลลาร์เหรียญสองบาทก็หนึ่งดอลลาร์นะครับมันมันต้องคิดด้วยนะครับการเคลื่อนที่ของ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยไปไป ศูนย์จุดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ เนี่ยมันคือ พันเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งบาทไปสิบบาทมันคือ พันเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งทุนนี่แหละครับนะครับผมสิบบาทไปหนึ่งร้อยก็กับเก้าเด้งหรือ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งทุนก็สิบ สิบเด้งนะครับก็กำลงทุนไปหมื่นก็กำไรมาอ่า เก้าหมื่น นะครับประมาณนี้นะครับผมแล้วรวมทั้งทุนก็เป็นหนึ่งแสนนะครับผมแต่ถ้าเกิดไปสิบเอ็ดบาทนี่หนึ่งบาทไปสิบเอ็ดเนี่ยนั่นคือกำไรหมื่นเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือสิบเด้งนะครับ โอเคครับนี่คือกราฟนะครับยังขึ้นลงเนี่ยผมผมไม่ไม่สามารถบอกคุณได้นะครับแต่แต่ตอนนี้มันอยู่ในองศาที่แบบ ที่แบบที่แบบยังไงอะรอข่าวดีหรือว่ารอปัจจัยอะไรต่างๆหรือว่าเข้าเริ่มเข้าคนที่ของตลาดแล้วเข้าเพิ่มเข้ากลไกของตลาดหมายความว่า อ่าเริ่มเริ่มมีการขึ้นขึ้นลงตามบิตคอยหรือภาวะตลาดตลาดของเหรียญตัวอื่นๆแล้วนะครับผมนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับก็ลุ้นกันต่อนะครับหวังว่าถ้าเกิด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ตัวนะสี่สามอันเนี้ยอ่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สาม อีกครั้งเข้าไปเข้าไปเท่าไหร่หก แปด ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดหกเนี่ยคุณซื้อตรงนี้ไปไปดกคุณก็ได้มา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ศูนย์หายไปถึงตัวนะคุณก็ได้กำไร สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นไปนะครับก็ ลองคิดดูนะครับโอเคครับเดี๋ยวจะไปดูกราฟของในตัวนี้ดีกว่า ตัวในของ Luna นะครับ Luna ของในกระดาน โอ เค เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวจะดูให้นะครับ ก็ตามเฟรม เอฟ ห้า ทีนะครับ แนวต้านจะอยู่โซนนี้นะครับ แต่แถวโซน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็ ถ้าดูตามกว้างขึ้นมาหน่อยก็ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ เดี๋ยวไปดูตามเฟรม เอส หนึ่ง นะครับ เอส หนึ่ง มองไม่ชัดนะครับ โอเคครับ ก็ หนึ่งหมื่นสามพัน ก็เหมือนที่เมื่อวานผมพูดไว้ว่า หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ มันมาแนวต้านโซนนี้ก็ถูกต้องเลยนะครับอ่าแต่มันไม่ลงหลุดนะครับ มัน test มาหลายรอบแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ มันหลุดไม่หลุดไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูครัวของ อ่า เอ็ม สาม นาที ถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะย่อลงมาก็โซนนี้นะครับ กรอบตอนนี้อยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน จนถึง หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ แต่ตามเฟรม เอส หนึ่ง นะครับ ตามเฟรม เอส หนึ่ง โอเค เพราะถ้าใส่เส้นค่าเฉลี่ยมันดูไม่ได้นะ โอเคนะครับ นี่คือ time frame ของ เอส สี่ นะครับ เอส สี่ ล่าสุดเลยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นยี่สิบ หนึ่งหมื่นยี่สิบ นะครับ แล้วดังนั้นเราก็ต้องมาดูต่อว่ามีโอกาสที่จะเป็นแบบลักษณะตัว U ได้หรือไม่นะครับ อ่า มันวาดไม่ได้นะครับ นะครับ แบบนี้หรือไม่ตรงนี้นะครับ แนวต้านอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเค แนวต้านนะครับ โอเคครับ แนวต้านอยู่ประมาณโซนนี้นะครับ โซนก่อตัวหนาแน่นที่ขึ้นไปไม่ผ่านแล้วก็วนกลับมา แล้วขึ้นไปก็ไม่ผ่านนะครับ จากทางแนวแนวแนวรับครั้งก่อนนะครับ แนวต้านนะครับ แนวต้าน พอวนกลับไปก็ไปไม่ไม่ผ่านอีกนะครับ ดังนั้นก็ลงกลับมานะครับ จนกว่าจะต้องผ่านตรงนี้นะครับ เพื่อนๆแถวๆหมื่นสี่นะครับ เนี่ยพยายามคลาสพยายามไต่ขึ้นไปแถวๆหมื่นสี่นะครับ เนี่ยยอดของยอดก่อนหน้านี้นะครับ ไปไม่ถึงดีนะครับ แล้วก็ทุบลงมา แล้วก็เดี๋ยวน่าจะขึ้นไปอีก นะครับ แล้วอาจจะทุบลงมาอีกนะครับ จนกว่าผ่านขึ้นไปเล่นแต่แถวหมื่นเจ็ดหรือว่าสองหมื่นแล้วกันนะครับ แต่วันนี้เรามาดูด้วยกันว่ามีโอกาสที่จะย่อย่อลงมาอีกครั้งไหมนะครับ ก็ต้องไปดู time frame เล็กนิดหน่อยนะครับ time frame เล็กเป็นยังไงบ้าง เอ็ม สาม นาที เอ็ม ห้า นาทีนะครับ บางครั้งอ่ะมันหลอกนะครับ time frame สั้นเนี่ย มันไม่ใช่มันหลอกหรอกครับ เพราะเขาติด time frame สั้นเขาเอากำไรกันก่อนขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ไม่ได้มันหลอกแต่อย่างใดนะครับมาดู time frame ใหญ่เลย นะครับ เอ็ม สาม นาทีผมคิดว่าก็มีโอกาสเนี่ยครับโซนนี้ครับโซนรับ นะครับ ตามมายกฐานสูงไปเรื่อยๆให้รู้สึกว่าเออมันไม่ลงแล้วนะครับ นะแล้วก็สุดท้ายหักเหลี่ยมโหวตก็ลงมาแบบนี้นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย สองร้อย นะครับ โอเคนะครับ นี่คือกราฟของ Luna นะครับ ตอนนี้มันไม่มีคำว่าท่านหรือรับอะไรมากมายนะครับ เพราะว่ากราฟมันเสียทรงนะครับ มันต้องสร้างตัวใหม่นะครับ อย่างน้อยเป็นเดือนสองเดือนแล้วถึงจะย้อนดูในอดีตล่าสุดได้ ไม่ใช่ไปย้อนดูตอนที่หนึ่งร้อยกว่าดอลนะครับ ไม่ได้นะครับ แบบนั้นนะครับ มันมันไม่ไม่แน่นอนนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับรับอยู่เพราะที่เดิมนะครับ ผมหนึ่งหมื่นถ้าไม่หลุดนะครับ แต่ test หลายครั้งแล้วนะครับ ก็ถ้าหลุดก็น่าจะพรวดพรวดลงอีกหลายจุดนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่หลุดก็น่าจะวนไปแถวๆโซนนี้ก่อนอันดับแรกนะครับ หมื่นสี่พัน แล้วก็ หมื่นแปดพัน หรือ สองหมื่น ตาม step นะครับ แต่ตาม frame สั้นๆนะครับ ผมคิดว่ามีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะลงมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับแถวหนึ่งหมื่นนะครับหนึ่งหมื่นสองร้อย หนึ่งหมื่นสามร้อย นะครับโอเคครับ เดี๋ยวยังไงมาอัปเดตต่อนะครับ วันนี้ผมอาจจะใช้เวลาในการจัดตารางจนถึงตอนค่ำนะครับ เดี๋ยวจะพยายามที่จะมาทำคลิปอัปเดตให้นะครับผมขอย้ำขอเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทุกคลิปที่ทำเนี่ยเป็นการคาดเดาเท่านั้นนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ